ใคร ความจริงใจความชัดเจนจะต้องมา ถ้าไม่มีอันนี้ไม่ใช่ละ ไม่รอ บอกเดี๋ยวจะไปเลิกกับคนของตัวเอง แต่ตอนนี้ยังเลิกไม่ได้ ก็ไปเลิกซะให้เสร็จแล้วค่อยมา อย่าดึงฉันเข้าไป ฉันไม่รับรู้ด้วย มันเป็นเรื่องของแก แกไม่พร้อมหรอก ถ้าแกพร้อมอ่ะ แกจะต้องฮิวตัวเองอีก จะต้องอยู่เป็นแบบไม่มีใครอีก เพราะฉะนั้นฉันยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปในวงจรอุบาทแบบนั้นน่ะ ต่างคนต่างอยู่ นี่คือคุณ ทีนี้เดี๋ยวไปดูเขา เขาคือใคร เขาคือใคร ไม่รู้นะ แล้วแต่ในใจ แล้วก็ไม่ต้องเขียนคอมเมนต์มานะว่าเขาคือใคร แพนรายงาน YouTube แน่ เพราะแล้วว่าไม่สร้างสรรค์ แล้วก็ออกแนวที่เป็นแบบ ไม่เหมาะสมที่จะดูคลิปอ่ะ เออ เขาอ่ะสามถ้วยนะคะ สามถ้วยเป็นคนที่มีความหวังความฝัน มีสิ่งที่ดีๆอ่ะที่อยู่ในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พลังงานที่ดี เขาไม่ค่อยที่จะเครียดอะไรมากมายนะ แต่คนที่ดีลกับเขาเด็กโคตรเครียดเลย เครียดมาแล้วหลายตลบใช่ไหม และเขาก็เป็นนักวางแผนทางด้านการเงินที่ดี นั่นก็คือว่ารู้จักการเก็บออม เก็บอย่างเดียวไม่ค่อยใช้ หรือถ้าใช้ก็คือว่าจะใช้น้อย ส่วนมากจะเก็บไว้เพื่ออนาคต เพราะคนคนนี้เขากลัวถึงในเรื่องราวของความลำบาก อาจจะเคยอยู่ในจุดจุดนั้น หรือว่าผ่านมาแล้วก็เลยจะต้องระมัดระวังการใช้เงินมากขึ้น The Moon ไม่รู้ชีวิตจะเดินไปทางไหน ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานเป๊ะมาก มีแผนมีอะไรวางเอาไว้มากมาย แล้วไพ่ The Moon นั้นก็บ่งบอกได้ว่า เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณเออ แต่เขาอะยังคงที่จะติดในเรื่องของการทำมาหากินอยู่ หน้าที่การงานก็สำคัญ ในเรื่องความรักก็เอาไว้ก่อน ยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ จะโฟกัสอีกทีเนี่ย หนวดก็เฟิร์มแบบนี้แหละ เอาปะ ไม่ถึงกับขนาดนั้นหรอก อันนี้แค่พูดให้ฟังโดยประมาณ บางคนก็อาจจะชอบใช้ชีวิตคนเดียว อยู่คนเดียวแบบนั้นน่ะ แล้วก็ในเรื่องของความสุขก็มีตลอด ไม่ว่าจะเป็นญาติโกโหติกาเพื่อนเขา เขาไม่ได้เครียด ซึ่งผิดกับเราเมื่อแต่ก่อน ที่คิดว่าถ้ามีเขามันจะดี แต่พอไม่มีเขาดียิ่งกว่าอีกอะตัวซวยออกไปจากชีวิต ไม่ใช่ เออ และความรู้สึกเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกันระหว่างคุณกับเขาอะ ต่อให้ไม่ได้คุยกัน แต่ทำไมมันเหมือนกัน มันมีอะไรยุกยิกยุกยิกอะอยู่ในหัวตลอดเลย เข้ามาทำร้ายเซลล์สมองของคุณส่วนหนึ่ง ที่ทำให้คุณต้องคิดถึงเขาเสมอ ปากก็บอกไม่คิด แต่ทำไมหัวมันคิด ทำไมใจมันถึงเอาไม่ออก มันเป็นเพราะอะไรคะแม่หมอ ไม่รู้ ก็เป็นเพราะว่าไม่เอาออกไง มันก็อยู่แบบนั้นน่ะ แล้วก็ เอ่อ Judgment กับ Wheel of Fortune เอ้ย ไม่ใช่ Judgment กับ Devil เนี่ย ก็บ่งบอกว่ามีสายสัมพันธ์นั่นแหละ ก็ต้องบอก จิตวิญญาณ ระหว่างคุณกับเขามันเชื่อมโยงกัน หลายภพหลายชาติ แต่ไม่ต้องไปเท้าความหรอกปวดกระบาล เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราลึกๆอ่ะ มันเป็นเสมือนกับกล่องฟิล์มหรืออะไรที่มันสะสมมาไว้อ่ะ เป็นภาพจำที่คุณกับเขาเวลาเจอกันจะมองว่า ทำไมฉันรู้สึกคุ้นเคยจังเสียงนี้ ใบหน้านี้ แล้วก็ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนเลยอ่ะ ณ ตอนนี้นะ รู้สึกแบบนี้ แต่ถ้านานๆไปแล้วว่าไม่ใช่ หรือคนนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาอีก บางคนก็จะรู้สึกคล้ายๆแบบนี้อีก มันไม่แปลกหรอก เพราะคนเรามันมีคู่ได้ตั้งหลายคน ตายเกิดมาไม่รู้กี่ชาติ <laughs> ไม่ได้มีแค่คนเดียวในชีวิตนี้ และเขาก็เป็นคนที่ใจร้อนในทุกๆอย่าง ยกเว้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เขาจะใจเย็นเหมือนเรือเกลือมากๆ ไม่ได้รีบร้อน มีเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีก็อยู่ได้ ยังอายุน้อยไง <laughs> ไม่ค่อยได้คิดอะไร ยังซื้อกินได้ <laughs> ไม่ใช่ ยังสามารถที่จะ เรตติ้งกับคนนู้นคนนี้ได้ ก็ไปก่อน นี่คือความเป็นเขา และไปดูสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันเป็นอย่างไร แปดไม้ก็ยังพูดคุยกันอยู่ ไม่เบื่อหรือยังไง <laughs> คุยกันทั้งปีทั้งชาติ ก็เบื่อแหละ แต่ทำไงได้อะก็ยังดีกว่าไม่ได้คุย ทุกวันนี้ถึงคุยก็เหมือนกับคุยกับฝากระดาษน่ะ หรือคุยกับเสาไฟฟ้า ทุกวันทุกวัน แต่ก็รู้สึกว่า <laughs> ถ้าไม่มีเลยเนี่ย มันจะยิ่งรู้สึกเหงาไปกันใหญ่ ตัวคุณก็คิดมากในเรื่องของเขาอะ ส่วนตัวเขาอะเหรอ เฮ้ย เขาก็ยังโอบอุ้มความรู้สึกนี้อยู่นะ เขาว่าแบบนี้มันก็ดีแล้วนะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป น้อยเว้ย <laughs> น้อยมากๆเลย เพราะเขาอะมีเวลาทำงานอะเยอะมาก แต่เวลาเรื่องอื่นอะเขาไม่มี ไม่มีเลย เป็นคนบ้างานอะ แล้วก็โฟกัสเรื่องงานอะ เขาอยากมีอนาคตที่ดีอะ ทุกคนก็อยากมีแหละ แต่มันก็ต้องมีเรื่องอื่นประกอบด้วยปะ เออ เพราะเขาอะ เคยมีสตอรี่ที่เจ็บช้ำน้ำใจมา ทุกคนก็มี แต่ทุกคนก็หายได้ ถ้าขืนยังเป็นอยู่แบบนี้ก็จะเป็นแผลกดทับอยู่อย่างนั้นน่ะ และเขาตอนนี้ เขาก็คิดว่าเขาจะลุกขึ้นจากหลุมตรงนั้นแหละ เขาอยากที่จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะรากฐานทางด้านการเงิน เขาจึงทุ่มเทแล้วก็ทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย กลัวโดนเลเยอท์ไง ช่วงนี้เขาปลดกันเยอะ ถ้าปลดคนเนี้ยอีโก้จะหายไปเลย ตัวจะเบาหวิวเลย ไม่ได้ เขาจะต้องมี ตอนนี้ตัวเขาอาจจะหน้าดำคล้ำเครียด <laughs> เพราะว่ามีสิ่งที่จะต้องคิดเยอะ ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะทำอะไรวางหมากไว้เต็มเลยเห็นไหม เจ้าแผนการ เป็นคนที่ไม่รู้จะคิดอะไรขนาดนั้น หัวสมองก็มีแค่นี้ ส่วนตัวคุณก็นั่งเบื่อ นั่งมองอะไรไปเรื่อยๆแบบชีวิต มันก็ดีนะ มันไม่ดีตรงที่ว่า มูก็แล้ว อะไรก็แล้ว ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเลย ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะ แต่พอเปิดให้แล้ว มันก็ไม่มา มึงจะเอาไงวะเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่คุณรู้สึก และคุณก็คิดว่า เฮ้ย หรือว่า ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการ รียูเนียนเหรอ ช่วงที่คู่จิตวิญญาณกำลังวิ่งหนีเราเหรอ วิ่งหนีทำไม วิ่งหนีใจตัวเองเหรอ เพราะอะไร เพราะยังทำอะไรมากไม่ได้ในช่วงเวลานี้ ก็ต้องวิ่งหนีออกไปก่อน ไม่งั้นมันทรมาน จะวิ่งตามเหรอ เมื่อย ไม่วิ่ง รอมอยู่ตรงเนี้ย ถ้าจะใช่ก็จะกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่ คนที่ใช่จะเข้ามาแทนที่ แต่ทำไมใจมันก็ไม่ได้คิดถึงคนอื่นขนาดนั้นน่ะ ใจมันก็ยังคิดว่า น่าจะเป็นเขาแหละ เดี๋ยวเขาก็จะต้องวนกลับมา แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ ไพ่ Twin Flame หรือไพ่ soulmate เนื้อคู่ทางด้านจิตวิญญาณ คุณก็พร้อมแล้วแหละ เป็นแม่พันธุ์ The Empress นะ พร้อมแล้วแหละที่จะมีครอบครัว แต่รอเขานั่นแหละ ว่าเมื่อไหร่เขาจะตื่นรู้สักที บางครั้งนะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับการตื่นรู้หรือไม่ตื่นรู้ มันเกี่ยวกับความพร้อมด้วย บางทีเขาก็อาจจะมีเซนส์หรือมีอะไรมาเตือนเขาอะแหละ ว่าคุณเป็นคู่ แต่ถ้าเขามาแล้วเขายังไม่ได้ดีขึ้น หรือทำให้คู่ของเขาอะมีความสุข เลือกที่จะไปก่อนดีกว่า อืม แล้วถ้ามันจะใช่อะ มันจะวนกลับมา คุณพระ The Tower เกิดขึ้นคืออะไรเนี่ย ขอดูหน่อย เฮ้ย เขาจะ take action แล้วเหรอ เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นบ้าเหรอ สมองเขากลับแล้วเหรอ หรือว่าเขาเดินแล้วหัวไปกระแทกหิน เลยทำให้สติสัมปชัญญะเขากลับมา <laughs> หรือไง ใช่ ไพ่บอก Wheel of Fortune เขาจะทำอะไรอ่ะ ขอดูหน่อยในอนาคต เขาจะหันหลังกลับมาหาคุณ ในวันที่เขาเป็นห้าเหรียญ ไม่ใช่ว่าไฟไม่รอดไม่มีเงินจะกลับมาขอยืมนะเว้ย อันนี้ไม่ต้องเลย ไม่น่าจะใช่ ความเจ็บ อ๋อ ตอนที่เขาหนีหายไปอ่ะ หรือหนีใจตัวเขาเอง เพราะเขากลัว มันไปติดไอ้ตรงไอ้ห้าเหรียญเนี่ยแหละ ความยังไม่มั่นใจ แต่ตอนที่เขาจะกลับมาเนี่ย เขามั่นใจแล้วแหละ เขาพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า ว่าเขาจะดูแลคุณได้ คุณเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเขามากๆเลย ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย หนึ่งดาบ เขาเสียอาการนะ เพราะว่าคุณน่ะ คล้ายๆจะเดินออกจากชีวิตเขาไปแล้ว คุณไม่สนใจเขาแล้ว ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไง เขาจะ อยู่กับใคร เขาจะทำอะไร เขาจะมาไม่มา คุณไม่ได้สนใจ เนี่ยแหละ มันเลยทำให้พลังงานของคู่จิตวิญญาณของคุณน่ะ ตื่นรู้แล้วอันเนี้ย ทีนี้ตื่นรู้ได้ ตื่นรู้แล้วทำไงฮะ เขาเสียทรงมากนะ เขาเสียอาการสุดๆ จากที่เขาตั้งปณิธานอันแรงกล้าไว้ว่า ชาตินี้เขาจะอยู่ในถ้ำจนกว่าเขาจะมีทุกอย่างครบ และก็สมบูรณ์เขาถึงจะออกจากถ้ำ รอไปเถอะ ตายแล้วก็ยังไม่เป็นนะ เนี่ย พอเขา รู้สึกกระวนกระวาย เฮ้ยแบบ คนที่เราชอบเนี่ยจะถูกคนอื่นแย่งชิงไปหรือเปล่า ถ้าเราพร้อมแล้วกลับไปเราอาจจะไม่ได้เขาเลยก็ได้ เพราะจริงๆก็รู้อยู่ว่า เขาอะชอบคุณมาก เสียอาการนอนไม่หลับ กินได้อยู่ <laughs> กินได้ แล้วก็ ลาเดินทางไปไหนอะก็คิดถึงเรื่องคุณ ด้วยนะ แต่ก่อนไม่อะคิดแต่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรก็แล้ว แต่ที่ไม่มีคุณเลยอะ The Emperor ก็จะร่วงก็คราวนี้แหละ ขนร่วง ไม่ได้ที่จะต้องมีอีโก้ขนาดนั้น แต่ต้องการที่จะหยุดยั้งความคิดของคุณ ให้คุณน่ะกลับมาสนใจเขาแล้วก็ ไม่ทอดทิ้งเขาไป ตอนนี้สายมูก็มา เขาน่าจะมีการไปดูดวงนะ หรือว่าถ้าเขาไม่ลงทุนเขาก็ดูช่องแผนนั่นแหละ ดูแบบ Random ฟรีอะ เพื่ออยากรู้สถานการณ์ของคุณเนี่ย เห็นนะ มีแผนที่ชีวิต เฮ้ย ตอนนี้เขาเป็นยังไงวะ เขาเป็นแบบ เขามีตัวเลือกใหม่แล้วหรือยัง เขามีคนที่เขาคุย ที่ไม่ใช่เราหรือเปล่า ทำไมแต่ก่อนไม่เห็นกลัว แต่ก่อนมั่นหน้าซะจัง ว่ายังไง คุณก็จะต้องรอเขา เอาอะไรมารอ เอาอะไรมามั่นใจ เคยบอกแล้วเหรอว่าจะรอ ฉันไม่เคยบอกนะ เอาไม่ใช่ ในความหมายก็คือน่าจะเป็นแบบนั้น แต่ก็มีการรอคอยซึ่งกันและกัน ก้าวไม้เขาใกล้เสร็จละ เสร็จกับการทำงานที่มันหนักอ่ะ เออ เนี่ย เขามองคุณเสมือนไข่ในหินเลยนะเว้ย คือหมายถึงว่ารักมาก หลงมาก ขั้นสุดแล้ว ถ้าเลยจากนี้ไปอ่ะ ไม่ไหวแล้ว เวลาเขาบ้าดีเดือดขึ้นมานะ เขาก็เยอะเหมือนกันนะ ความปรารถนา ความต้องการ เนี่ยเนี่ย บางครั้งอ่ะ เขาเลยต้องหยุดยั้งความรู้สึกตัวเอง ไม่อยากทำอะไรเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเกินเบอร์ แต่บอกได้เลยว่าเขาอะรักคุณหลงคุณมาก และเขาก็สุดแล้ว ไม่ไหวแล้ว เขาจะทำงานในความสัมพันธ์ เขาแอบส่องแอบมองคุณตลอด แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของคุณใครจะเข้ามาแตะต้องไม่ได้ คุณจะทำตัวเสมือนเป็นโสดใส่กระโปรงพิ้วๆไหวๆเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่ได้ จะต้องให้เข้าใจว่ารอคอยนะ เดี๋ยวฉันจะกลับไป ไปทำงานในความสัมพันธ์ อะไรที่เขาไม่เคยทำให้กับคุณ เขาจะทำ ที่คุณเคยชวนเขาแล้วเขาไม่ได้ไป เขาจะไป แต่ไม่รู้คุณยังอยากไปอยู่หรือเปล่านะ เนี่ยเขาจะมาหยิบยื่นให้ แต่คุณก็เมินหน้าหนีไป ไปให้ไกลๆไป ที่เวลาต้องการไม่มา ที่อย่างนี้จะมา แล้วตกลงจะไปไหม ก็ไป เพราะว่าเขาก็เข้ามาดีป่ะ เออ เพราะจริงๆอ่ะ มันก็มีความต้องการซึ่งกันและกันอ่ะ แต่คุณเบื่อ แล้วก็คุณเซ็งมากกับความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นทิศทาง ก็เท่านั้นเอง เออ เดี๋ยวพอนั่นคุณก็ตัดสินใจแหละ เพราะคุณก็ต้องการเขานะ เป็นแบบนั้นเลย มีความผูกพันกันเยอะ หกถ้วยตัดกันยาก ตัดกันเย็น เดี๋ยวเอาไพ่เนรมิตมาดูนะ ว่าพอเขาเสียอาการขั้นสุดเนี่ย อาการของเขาอะเป็นยังไงกันบ้าง อาการของเขา โอ้โห เหมือนกับแบกภาระเยอะอะ แบกความรู้สึกอะ ที่เป็นแบบหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะ นะ โอ้ย รู้สึกใจเจ็บ สมน้ำหน้าไหมล่ะ สมน้ำหน้าไหมล่ะ และก็นึกถึงภาพความสุข ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะ ฉันไม่เป็นคนที่เรื่องมาก ฉันก็คงได้ความสุขนี้มาแล้วแหละ ส่วนคุณน่ะ ก็กักตัวเอง เป็นโควิดเหรอ ไม่ใช่ กักความรู้สึกตัวเอง ฉันจะไม่ดีใจกับการมาของเธอ เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าเธออะจะมั่นคงกับฉันหรือเปล่า หรือเธอจะหายไปไหนอีก เขาอะมีการฝันกลางวันด้วยนะ ฝันอะไรเยอะ ก็บอกได้เลยว่าช่วงที่ผ่านมาเขาทรมาน เขาวางแผนไว้ว่า ทีมเวิร์กนะ น่าจะมีการไปปรึกษาเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ทำไงดีวะ กูชอบเขาว่ะ แต่ที่ผ่านมากูเลวกับเขาเหลือเกิน เพื่อนก็บอกว่ามึงก็รับกรรมไปก่อนเนี่ย มึงก็ต้องขัดสนไปก่อน ในความหมายมึงก็ต้องยอม ให้เขากระทำกับมึงบ้าง เหมือนกับตอนที่มึงกระทำกับเขาว่า เออ และไงต่อ วาระสุดท้ายก็มาอีกแล้ว นี่เป็นเส้นทางเส้นสุดท้ายของเขานะ ที่เขาจะได้ เขาก็รู้สึกกังวลใจเหมือนกันน่ะ แต่เขาอ่ะจะทำให้ดีที่สุด ไม่งั้นอ่ะพินาศแน่ ใจของเขาอ่ะพังพินาศ ไพ่ที่ได้ก็คือการเฉลิมฉลอง การเติบโต อืม ความสัมพันธ์นี้ยังไปได้ต่อนะ คุณก็ไม่ได้ใจร้ายกับเขาขนาดนั้นน่ะ แต่คุณจะให้บทเรียนกับเขาอ่ะ เป็นเอาเยอะแหละ เพราะเขาอะหยุดนิ่งไปเลยช่วยขณะหนึ่งอะ แล้วก็ปลายทางของเขาอะเป็นแบบเนี้ย มันไม่เหลืออะไรแล้วนะ สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้อะ เขาได้ แต่เขาจะเหงามาก ส่วนตัวคุณก็สบายสบาย เพราะคุณทำใจกับเขามาพอสมควรละ แต่ต่อไปอ่ะ เขาจะพร้อม พร้อมมากๆสำหรับคุณล่ามใหญ่นะนะ จะไหวไหมเนี่ย เออ เขาจะลุยแล้วนะ เขาจะพิชิตใจคุณให้ได้ ส่วนตัวคุณก็เยือกเย็น เอิง จะมาก็มาเหอะ มาทันทีเหอะ อย่าอารัมภบทเยอะ ไม่ไหวละ ฟื้นฟู เขาเป็นครูใหญ่ เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบให้ความรู้สอนคนนู้นคนนี้เขาได้ ในเรื่องราวของกูรูความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอถึงตาตัวเองแล้ว เฮ้อ ทำไมแลดูมัน ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาจะทำตัวเองให้ดูสดใหม่ ไม่เป็นอะไรที่เยือกเย็นแบบสมัยก่อนนี้แหละนะคะ แน่วแน่ เขาจะทำแบบ ตั้งใจทำมากๆอ่ะ <laughs> รอรับได้เลยค่ะ อภิรมย์แต่งงานกันไป เอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย Playfulness Reconciliation เดี๋ยวจะได้กลับมาฟื้นฟูสอยตะเข็บกันใหม่นะคะ ในเรื่องราวของความสุข การเงินก็ดี เอ้ย คนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณดีอ่ะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น Wedding แต่งงานนะคะ มีความลงตัวตะมุตะมิกัน เสียเวลากับเรื่องที่ไม่ใช่ เป็นเพราะเขาไง โทษเขาคนเดียวเลยนะ เอาตัวอักษรขึ้นมาดู มีตัวอะไรบ้าง ที่เห็นนะคะ N Norway E England D Dog X-ray O Auckland นะ V Voice W หรือ W M Malaysia H ฮ่องกง L London P Poland B Boy United J Japan เอาไพ่ นี่มาดูซิ Past Life Oracle Card นะคะ คุณและเขาเชื่อมโยงกันแบบไหน พระคัมภีร์ เอ้ย คุณกับเขาเป็นคนที่ชอบในเรื่องราวของศาสนา การทำบุญนะ อืม Improvement จะได้รับความชัดเจนหรือความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้น นี่เลยการให้คำมั่นสัญญากันนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอะไรนะ wisdom มีอิสระซึ่งกันและกัน ไม่ได้จะต้องบีบบังคับกัน อืม male female รักกันนะคะ แล้วก็เกิดในเรื่องราวของมังบุญกุศลเกิดขึ้นนะคะ ทีเนี้ย เขาจะลุยเพื่อคุณแล้วนะ อาศัยความเชื่อความศรัทธานะคะ อืม Forgiveness มันจะเกิดในเรื่องราวของการให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกัน หรือให้สถานะ ไปดูไพ่ข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณ เขาจะบอกว่าอย่างไร มันใส่กล่องลำบาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไพ่ข้อความ ดื้อซะจริง เดี๋ยวเธอตีให้ ไพ่ข้อความนี้ The Hermit สำหรับคนที่นิ่ง เขาจะบอกว่า เออ เขาอยากที่จะเริ่มต้นเป็นครอบครัวกับคุณแล้วนะ หมายเลขสองเลขคู่ ซุบซิบเท่านั้นทำร้ายมากขึ้น แต่ก่อนนั่นแหละ เขาไปฟังคนอื่นซะเยอะ เขาตัดสินใจแล้ว เขาหมกมุ่นเกี่ยวกับคุณอะในเรื่องเซ็กด้วย อืม แล้วเขาก็รู้สึกแบบนั้นกับคุณ ถ้าบางคนเคยมีแล้ว ถ้ายังไม่เคยมี อีกหน่อยถ้ามีเขาจะดื่มด่ำมาก เขาเป็นคนขี้หึงมากนะ กลัวซะที่ไหน <laughs> ฉันเปิดใจประนีประนอม แกมีสิทธิ์อะไร มันขึ้นอยู่ที่ฉันหรือเปล่า เออ ครอบครัวของคุณจะไม่ชอบฉัน ถ้ามามาหายหายเนี่ยไม่ชอบแน่ เขามีอีโก้ ยังจะไม่ลดเหรอ ลดไม่ลด ฉันจะปกป้องคุณได้ น่าจะลดแหละนะ อืม เขาต้องการพื้นที่ จะไปนอนที่ไหนก็ไป ใช่ตอนนี้จะไปไหนก็ไป เออ คุณคือสิ่งที่เป็นทุกอย่างของฉัน คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน เอาอะไรมาเป็น ฮะ ยังไม่ได้มาทำให้มั่นใจเลย <laughs> แล้วเขาก็จะบอกว่า ใช่ บางครั้งเขาก็ขี้ตู่ ขี้จู้เบเบ้ เขาเจ็บปวดมาก สะสมแล้วนี่ เขาพร้อมแล้วนะ ก็เรื่องของแก ฉันยังไม่พร้อม แกต้องรอก่อน ฉันยังไม่พร้อม คำพูดของคุณทำให้เจ็บ ต้องเจ็บกว่านี้อีก เออ คิดก่อนทำ ใช่ ฉันคิดก่อนทำเสมอ ไม่เหมือนกับแกแหละ คุณยังห่วงใยยังแคร์ไหม ไม่ละ เฉยๆ ถ้าฉัน เอ่อ ตามคุณ ฉันจะสูญเสียทุกอย่างหรือเปล่า ก็ลองคิดเอาเอง มีหัว มีสมองคิดเอาเอง ถ้าคิดว่าสูญเสียก็ไม่ต้องตาม ฉันต้องการปรับสมดุลมากกว่านี้ อืม ทำไปเลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาตัดสินใจแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ กรุณาให้เวลาฉัน ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อน <laughs> ฉันเสียง ฟังเสียงหัวใจของคุณ เสียงหัวใจของฉันบอกว่า ถ้าแกยังไม่พร้อมให้มองหาคนใหม่ เขาต้องการเริ่มต้นเป็นครอบครัวกับคุณ คุณคือการแสดงออกของเขาด้วยเช่นกัน นั่นแสดงว่าความรู้สึกของคุณและเขาอะเชื่อมโยงกัน ทีนี้เราไปดูไพ่ความรักสิ ไพ่ความรักจะมาบอกด้วยอะไร ไพ่ความรักนะคะ ก็คือสำหรับนี้นะคะ Key Love ไพ่ความรักบอกว่าต้องเลือกแล้ว เขาจะต้องเลือกแล้วว่าจะทำยังไงต่อไป แล้วที่สำคัญก็คือ โลกใครโลกมัน แต่ก่อนเนี้ยเขาไม่ได้สนใจนะคะ แล้วตอนนี้ทางธรรม <laughs> เริ่มรู้จักธรรมะแล้ว เริ่มรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ไม่รู้แหละ ก่อนหน้านั้นมีคนใดคนหนึ่งคบซ้อน ห่างไกลใจจาง เริ่มรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว ท้อแท้นะคะ ถ่านไฟเก่า ไม่กลับไปอะ โลกนี้มีแค่เรา เขาบอกอย่างนั้น การวนกลับมา หาคนที่ใช่ <laughs> แล้วเขาก็จะบอกว่าอะไรอีกนะ เขาบอกว่าเขาอะรู้ถึงบาปบุญคุณโทษแล้ว ไม่ทันแล้ว เขาลงบัญชีแกไปแล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่าแต่ก่อนเขาสวมหน้ากาก เขาอะรู้สึกกับคุณเยอะ แต่เขาแกล้งทำเป็นแบบไม่สนใจ เกลียดชัง เกลียด เกลียดมาก สับสน สับสนกับตัวเอง แล้วทำตัวเป็นเหมือนก้อนหิน แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าคุณอะเติมเต็มเขาได้ เขาจำทุกรายละเอียดของคุณได้ ตอนนั้นนะเขาปิดกั้นหัวใจเขานะ สุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าเบิกบาน เราจะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง เขาตื่นรู้แล้วนะ อืม คุณลองตั้งคำถามอะไรไว้ก็ได้ สามข้อ เดี๋ยวจะเปิดเฉลยให้นะคะ ด้วย Angel Answer ข้อแรก Big Happy Change เฮ้ยพอเหอะ Big Happy Change ดีแล้วไหม ข้อที่สอง ไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่ดี เปิดใหม่ <laughs> Reconsider ลอง ลองคิดทบทวนดู No need to worry เอาตามนี้แหละ อันไหนไม่ดีไม่ต้องไปรับหรอก อ่านแล้วเสียเวลา <laughs> อ่ะ ไปดูลัคนาราศีนะคะ มาเปิดให้เหมือนมีของไปงั้นแหละ เพราะจริงๆแล้วเรื่องมันตรงก็เอาตามนั้นนะคะ อ่ะ Pisces นะคะ ราศี ราศีมีนธาตุน้ำ อืม พฤษภธาตุดินนะคะ แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุแหละ ลีโอ สิงห์ ธาตุไฟ กันธาตุดินนะคะ พิจิกธาตุน้ำ ตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะ เออ เอาอะไรดูให้อีก เดี๋ยว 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 เราก็ต้องดูด้วยไพ่อันนี้ ไพ่ Love Oracle นะคะ อันนี้ ไพ่ก็จะบอกว่า ลึกๆในใจคุณรู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าคุณกำลังดีลกับคู่คุณอยู่นะคะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี การแสดงปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา ในเรื่องราวของความรัก ความสมดุลในความรัก อะไรที่มันเคยไม่ดี มันจะกลับมาดีด้วยไพ่ Temperance นะคะ วันนี้จบแล้วสำหรับ Random ขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวทุกเดือนกับแพนนะคะ พระแม่รัศมี หรือจะผ่านบัญชีโดยตรงก็ไป add ไลน์ panlovetarot นะคะ ก็มีทุกเดือนเร็วๆนี้ก็จะมีอีกนะคะ สามารถติดตามกันได้นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็ได้เท่ากับเข้าโครงการดูไพ่ได้บุญเช่นกัน สนับสนุน Super Thanks Super Sticker ได้ไปดูชุมชนข่าวสารข้อมูล ฝากดูใต้คลิปด้วยก็จะมีปักตะกร้าสินค้านะคะ ก็นำมาหักทุกช่องทางแม้กระทั่งการดูดวง ทุกคนมีส่วนได้ในผลบุญตรงนี้เช่นกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ